นี่นะครับ วันนี้นะครับพามาดูนะครับ ก็จับงูใหญ่ จงอางใหญ่นะครับ ตัวยาวประมาณ 4 เมตรนะครับ ดูเลยนะครับ มันมีสู้ด้วย มีสู้ด้วยครับ โอ้โห น่ากลัวนะครับ ถ้าเป็นคนอื่นคงวิ่งป่าแลบแล้วนะครับ โอ้โห ตัวใหญ่มากครับ นี่ครับที่มาของงูใหญ่นะครับ ไปดึงออกมาจากปูนนะครับ ซ่อนอยู่ในปูนหรือเปล่าครับ ในหลุมนะครับ ดึงขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ ไม่กลัวนะครับ โอ้โห เอาอะไรทำเฮ็ดใจนะ เบิ่งนะครับ เบิ่ง โอ้ นี่ก็เอามาที่โล่งนะครับ จับอย่างง่ายๆเลยนะครับ โอ้โห ถ้าไม่ชำนาญนี่เรียบร้อยนะครับ นี่เขาชำนาญเขาฝึกมานะครับ เรียบร้อยเลยนะครับ นี่ ตัวยาวประมาณ 3-4 เมตรได้นะครับ ตัวใหญ่ด้วยนะครับ โอ้โห เพิ่งเคยเห็นนะครับ ตัวใหญ่ขนาดนี้